สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ยนะครับ เผาปลาค่อใหญ่ ย่างปลาค่อใหญ่ โตนี้ 1.8 กิโลนะครับ เกือบ 2 โลพี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่งแหน่ โตใหญ่คักใหญ่แน่พุ้นน่ะ โอ้โห เผาใส่ตะไคร้หอมๆ นะครับพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ มาแซ่บนำกันบาดทีนี้ กินกับแจ่วพริกผง <coughs> ขออภัยครับ ธรรมดานี่แหละครับ มา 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 เอาหนังมันออกก่อน ห่าลางคนก็มักกินหนังเด้ ตะกี้ตาลาวก็มักมักพี่น้อง หนังปลานิล โอ้ย ร้อนๆ อยู่เลย <coughs> โอ้ย โอ้ย พี่น้อง เนื้อแน่นๆ ครับ แซ่บ พี่น้อง หอม หวาน ตัวใหญ่ๆ มันละแซ่บครับ ฮอดบ่เบิดเฟรมเนาะ อื้อหือ ผักกับก็บ่มีดอกครับ จักสิกับผักอีหยัง เนื้อแน่นๆ ครับ เบิ่งเนี่ย พี่น้อง เด้งๆ เลย สุดยอด เอาไปแกงก็คือสิแซ่บเนาะ โดนๆ ค่อยได้กินปลาค่อบ้านๆ อีหลี ปลาค่อนา ปลาค่อสระ ส่วนมากซุมื้อนี้มีแต่ปลาค่อเลี้ยง อันนี้กลับมาบ้านครับ เลยได้กิน ออนซอน เนื้อหวานมาก ปะโถ ปะโถ อื้อหือ เอาเถอะ <laughs> หอม เบิ่งดูครับ เหงื่อแตก อากาศร้อน ร้อนคักร้อนแน่ เห็นแวบๆ เห็นไข่แวบๆ มีไข่อยู่นิดหน่อยครับ มัน สุดยอดเลยครับ อร่อยมาก เนื้อนี่แบบแน่น อันนี้ไส้มันติ ฮ้อน เขาเจ้าว่าท้องมันก็แซ่บเด้ครับ ส่วนท้อง สุดยอด เฮ้ย แซ่บคักเด้อ พุ้นน่ะ เนื้อแน่นๆ น้องมึงเหงื่อ มันฮ้อนคัก ฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีครับ มื้อนี้ ปาด แซ่บ บ่ได้กินจั่งซี้จักเทื่อ ย่างหอมๆ สุดๆ เลย ไข่ยังมีอีก มันใส่เอาบ่เบิดบางหนึ่ง หางเทื่อกินหลายก็เลี่ยนเด้พี่น้อง มันมันเนาะ คือไข่ปลาสลิด ผมเลี่ยนเด้ กินหลายๆ พี่น้องเป็นคือกันบ่ สุดยอดครับ เกือบ 2 โล อีก 2 ขีดก็ฮอด 2 โล ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ เนื้อนี่หวานฉ่ำเลย เฮ็ดแบบนี้มันละแซ่บ คันโตบ่ใหญ่โตพอดีเนาะ เผา กินกับอันตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง ก็สิคักคือกันผมว่า อื้อหือ สุดๆ ไปเลย จักหน่อยปิดเทอมก็สิมีแต่อาหารแบบบ้านๆ แหน่ กินสู่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ายามบ่มีก็บ่มีดอกเนาะ <laughs> ปัญหาระดับชาติ แนวกินแต่ละมื้อ แทบทุกครอบครัวเลยล่ะครับ คิดหาแนวกินนี่แต่ละมื้อนี่ จักสิกินอิหยัง กินอิหยังก็มีแต่กินแล้วเนาะ หาลางคนก็มักส่วนหางเลยพี่น้อง หาลางคนมันก็ว่าส่วนหางแซ่บ สุดยอด อิ่มครับบัดนี้ อากาศก็ร้อน เว้าเบิดคลิป คลิปนี้ขออภัยหลายๆ ครับ เว้าดูคัก โอ้ย เนื้อแหม พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ สุดยอดเลย ส่ำนี้ก็อิ่มครับ งึดเจ้าของอยู่พี่น้อง เป็นหวัดหน้าฮ้อนครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาด <coughs> ก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ